กล่าวถึงฤาษีมีอยู่108 ตน พระพิราบดานดล ให้ผู้คนเมตตา เสียงดีน่าดูศิษย์ของครูนำพา ศูนย์ดนตรีปรีชาประคนทับจับ ใจ
ก็ตอนนี้เราอยู่บนสะพานพระราม5นะครับผม ก็เดี๋ยว เราจะเข้าช่องซ้ายนะครับ แล้วก็จะไปทางอบต.บางไผ่ นะครับ ก็พอมาถึงในช่วงที่ พ่อแก้วจันทรหรือท่านอาจารย์แก้วจันทรของเราเนี่ยนะครับ ได้ย้ายมาที่ อบต.บางไผ่เนี่ยนะครับ ที่พระราม5เนี่ย ช่วงนั้นเนี่ย การเดินทางสำหรับลูกศิษย์เนี่ย ก็บางคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากเดียวเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลย นะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย ก็ต้องบางคนก็มีรถส่วนตัวนะครับขับมอเตอร์ไซค์มา หรือไม่ก็จะมีรถ นั่งรถสองแถวเข้ามานะครับ นั่งรถแท็กซี่เข้ามาแต่ หนทางเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ระยะทางเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้พวกเราลำบากนะครับ ที่จะมาหา อาจารย์ของเรานะครับ ไม่ว่าอาจารย์แก้วท่านจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเนี่ย พวกเราเนี่ย ก็ เดินทางตามมาดูแลตามมาหามากราบมาไหว้อาจารย์อยู่เป็นปกติเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปละ มา อบต.บางไผ่วัดโชติการาม นี่นะครับ ให้ดูถนนหนทางเลย นะครับ ในการเข้าไปหาครูอาจารย์ของเรา เข้าอีกทางก็ได้นะครับเข้าทางวัดโชติการาม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็จะเข้าทางนี้มากกว่า หรือเข้าทางบางกรวยก็ได้ นะครับ ใครที่อยู่ตรง แถบบางโพแถบ ประชาชื่นอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าทางบางกรวย นะครับ ข้ามสะพานพระราม7มา ส่วนใครอยู่เส้นจังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็จะมาเข้าทางนี้กัน กล้องค่อนข้างที่จะสั่นๆหน่อยนะ ใช้สมาร์ทโฟนไง นี่นะครับ เราใกล้จะถึงแล้ว บางไผ่ซอย4ข้างหน้าก็จะเป็น4/1ถ้าเราเข้าทางวัดโชนี่ก็จะโผล่ทางบางไผ่ซอย4แต่นี่ครับนี่ บ้านอาจารย์อยู่นี่ บางไผ่ซอย4/1เมื่อก่อนขวามือนี่จะเป็น ร้าน ขายของชำ เนี่ยขวามือเนี่ยที่เป็นกำแพง เป็นร้านขายของชำ ตรงไป นี่นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เขากั้นมีประตูแล้วเมื่อก่อนไม่ได้มีประตูนะ บ้านหลังนี้หนึ่งวัชโชเนี่ย เป็นคนช่วยจัดหานะครับ ให้หาอาจารย์มาอยู่ที่นี่ ซึ่งตอนนั้นค่าเช่า 4,000 กว่าบาท นี่นะครับ หลังขวามือเราอยู่นี่ นี่ที่เขียนป้ายขายเนี่ย นะครับความเปลี่ยนแปลง ก็ ไม่มีคนอยู่นะครับ บ้าน อันนี้เป็นทรัพย์ธนาคารไปแล้ว เดี๋ยวผมลงไปดู ก็ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ที่บ้านหลังสุดท้ายนะครับ ที่อบต.บางไผ่ซอย 4/1 นะครับผม ที่พระราม 5ที่ท่าน อาจารย์แก้วหรือพ่อแก้วจันทรของเราเนี่ยได้เคยพำนักอาศัยอยู่ นะครับ นี่นะครับหลังนี้ อยู่หลังข้างหลังผมนี่นะครับ คือตอนนี้บ้านไม่มีคนอยู่ นะครับผม พื้นนี่ครับว่าปูพื้นใหม่แล้วเป็นอันนี้ซีเมนต์นะครับ ตอนนี้เป็นทรัพย์ของ ธนาคารไปแล้ว นะครับเราก็เลยลงมาได้ ลงมาดูได้ นะฮะ ก็จะให้ดูเนี่ย ร่องรอยการ แปะธงแปะทองอะไรก็ยังอยู่ นะครับ เห็นแล้วก็คิดถึงครูอาจารย์ของเรานะครับ ท่านอาจารย์แก้วจันทร นี่นะครับ ในช่วงหลังบ้านตรงนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ จะไว้เจ้าแม่ นะครับ อยู่ตรงด้านนี้ ถ้ายังจำได้ก็จะมีปู่ นะครับ ตั้งอยู่หน้าบ้านนะครับ สององค์ ให้ ลูกศิษย์เวลามาเนี่ย ได้กราบไหว้นะครับผมจะตั้งอยู่มุมนี้เลย พ่อแก่สององค์นะครับ ที่นี่เราก็ ทำพิธีบวงสรวงกันนะครับ ก็ จะเป็นพวกวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็จะมีพวก มีดหมอกระรอกดง พวกเสือเหลียว นะครับ ก็คือแล้วก็พวกอะไรนะ น้ำมันว่านแล้วก็ สีผึ้งว่านนะครับ สีผึ้งว่านดอกทองที่ เป็นวัตถุมงคล ชุดสุดท้ายเลย ที่พ่อแก้วได้ทำไว้นะครับ นอกจากพ่อแก่นะครับผมก็จะมีวัตถุมงคลพวกนี้แหละ นะครับที่สร้างจัดสร้างแล้วก็ทำพิธี ปลุกเสกกันที่นี่นะครับ ก็มาที่นี่แล้วก็สภาพทุกอย่างก็ เหมือนเดิมนะครับ ทั้งความเงียบ ความสงบ นะครับผม ก็ยัง มีให้เห็นอยู่เป็นปกติแต่จะเปลี่ยนไปก็คือ ตรง ด้าน คือตรงออกไปเนี่ยทะลุตอนนี้ทะลุด้านหลังไม่ได้แล้วเพราะมีประตูกั้น นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยจะเป็นประตูกั้นนะเพราะปกติจะทะลุได้ นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมพาเข้าไปที่วัดโชติคารามนะครับ สถานที่ ที่ท่านอาจารย์แก้ว จัดงานไหว้ครู ครั้งสุดท้าย นะครับ ก็มีพิธีกรรมอาบน้ำว่านนะครับผม ซึ่งเป็นพิธีใหญ่เลยนะครับ ที่ครูอาจารย์แก้วเนี่ยท่านไม่เคยทำพิธีใหญ่ แบบนี้นะครับ ปี63เนี่ยไอปี53เนี่ยนะครับ เป็นพิธีอาบน้ำว่านที่ใหญ่จริงๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่อาบน้ำว่านในปีนั้นนะ คุ้มค่าจริงๆนะคุ้มแล้วกับชีวิตเรา นะครับผม เดี๋ยวไปเข้าพี่วัดโชเลยครับ